สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้ผมนะครับ ชวนชมนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ เน้นหารถไว้ใช้งานอำนวยความสะดวกให้กับตนเอง และคนในครอบครัวนะครับ ทุนน้อยลองมาชมคันนี้นะครับสำหรับคนที่เครดิตดีนะครับ เตรียมเงินมา ห้าพัน นะครับ เอาคันนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ให้ผ่อน สามพันแปดร้อย ถึง สี่พัน นะครับ ลากยาวได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับสำหรับใครที่เน้นเอารถไปใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้มันรถปี สองพันสิบสอง นะครับ Nissan Almera ก็เลยลากยาวให้ผ่อนได้ชิวๆยาวๆเลยนะครับ ผ่อนใช้งานจนลืมนะครับ ถ้ามีก็ค่อยตัดค่อยโปะนะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ อย่าไปคิดดอกรวมนะครับ ว่ามันจะเสียมากเสียน้อย เอาไปอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ ขอย้ำว่าไว้ใช้งาน ลองชมดูได้เลยนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ เตรียมเงินมา ห้าพัน บาทนะครับสำหรับการจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยากครับ ถ้าใครเครดิตดีถือเอกสารมาเลยครับ พร้อมเอาไปใช้งานได้ทุกเมื่อนะครับ ลองชมดูนะครับ รถวิ่งมาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพเดิมหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักเลยเลยครับ ถ้าชอบเน้นให้ไปทดลองขับนะครับ เป็นรถเต็นท์แน่นอนนะครับ คันนี้ราคาสด สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะตัดสดไปคุยเจรจาต่อรอง มีรถมาเทิร์นได้นะครับ ลองชมดูก่อนสวยถูกใจท่านเอาไปใช้งานกันได้หรือเปล่านะครับ รุ่นนี้อึดทนถึกแน่นอนนะครับ สมาชิกไม่ต้องกังวล ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เชื่อไหมว่าใน Grab Car หรือ Grab Taxi นะครับ เขาเอาไปวิ่งเขายังติดแก๊สด้วยนะครับ จะบอกให้คันนี้ไม่ใช่รถแก๊สนะครับ ไม่ใช่รถแก๊ส รับรองท่านใช้งานได้ยาวๆครับ เขาติดแก๊สเขายังใช้กันได้อึดทนถึกขนาดนั้น นี่รถบ้านเดิมๆครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์ไม่ติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนครับ อีโคคาร์ประหยัดแน่นอนนะครับ เน้นว่าใครหารถไว้ใช้งานจริงๆนะครับ นั่งได้หลายคนครับ มันกว้างอยู่ครับรุ่นนี้ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจ เน้นให้โทรเจรจาแล้วก็ไปทดลองขับนะครับ เอกสารพร้อม ท่านรอรับรถกลับไปใช้งานได้เลยครับ เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับคนในครอบครัวเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ จะไปตอนไหนก็ได้ มีรถไว้ใช้ครับ ลองชมดูได้นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ในแฟนคลับแฟนเพจของ Almera นะครับ ขอบคุณครับ